นี่ค่ะ การให้ชมความน่ากินของกุ้งก่อนนะ ซอสน้ำปลาที่เราทำเนาะราดลงไปจ้าบรรจงราดลงไปนะคะ โรยเลยค่ะ มาค่ะ วันนี้นะคะเป็นได้ทั้งกับข้าว เป็นได้ทั้งกับแกล้มจ้า แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วบอกเลยนะคะ ค่ะ ด้วยความใหญ่ของกุ้ง เออ กันบอกเลยกุ้งใหญ่มาก เห็นแล้วแบบว่ามันอดไม่ได้อะ <laughs> ถ้าเราไปนั่งกินตามร้านอาหารนะบอกเลยนะคะ ร้ายตั้งเชียวค่ะ <laughs> ค่ะวันนี้นะคะ กาญจะชวนเพื่อนๆมาทำกุ้งทอดราดซอสน้ำปลาพริกกระเทียมกรอบจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ วัตถุดิบที่การใช้วันนี้ค่ะ การจะใช้เป็นกุ้งนิ่มนะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยค่ะ การก็จะผ่าหลังแบบนี้ พักให้สะเด็ดน้ำค่ะ กระเทียมใช้กระเทียมไทยนะคะ ประมาณหนึ่งขีดโขลกหยาบๆเพิ่มความแซ่บพริกจินดา หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ ไปค่ะไปดูกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงมือทำเดี๋ยวเราจะมาผสมซอสน้ำปลากันแบบง่ายๆ อีกแล้วจ้า น้ำตาลมะพร้าวประมาณครึ่งช้อน ใครไม่มีใช้เป็นน้ำตาลทรายได้ค่ะ น้ำปลาที่การใช้วันนี้เหมือนเดิมค่ะ การจะใช้น้ำปลายี่ห้อเมกาเชฟนะสองช้อนค่ะ น้ำเปล่าสักประมาณ สามช้อน สี่ช้อน น้ำเปล่าสี่ช้อนค่ะ คนให้น้ำตาลละลาย คนเสร็จแล้วก็ลองชิมดู ได้แล้ว <laughs> มันจะมีความเค็มๆหวานๆนะคะ ได้แล้วค่ะ นี่เลยประมาณนี้ค่ะ ไปค่ะ ลงมือทำกันจ้า ค่ะ ตั้งน้ำมันนะ ให้เยอะหน่อย เราจะเอากุ้งอะค่ะ ที่เราเตรียมไว้ลงไปทอดก่อนนะคะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ กุ้งลงไปเลยค่ะ เนี่ยข้อดีของกุ้งนิ่มอ่ะเราใช้วิธีการทอดแบบทั้งเปลือกแบบนี้ได้เลยนะคะ กุ้งแบบตัวใหญ่สะใจมากบอกเลยค่ะ กุ้งนิ่มก็อร่อยนะ ได้เนื้อแบบถ้าใครแบบชอบแบบเนื้อกุ้งกินแบบเต็มปากเต็มคำอ่ะนี่ทอดให้เปลือกกุ้งอ่ะมันกระเตอะขึ้นมาอ่าไม่ใช่กระเตอะเขาเรียกมันพองขึ้นมา <laughs> กระเตอะ ให้มันมีความพองๆกรอบๆขึ้นมา การจะใช้ไฟแรงสุดเลยนะคะในการทอดเพื่อที่ว่าเป็นการไล่น้ำมันด้วยค่ะ กุ้งมันจะได้ไม่อมน้ำมัน เอาค่ะ ประมาณนี้นะคะ กุ้งสุกค่ะ เราอย่าให้กุ้งสุกจนเกินไปมันจะแข็ง การยังจะให้กุ้งแบบว่าสุกสุกพอดี สุกพอดีดูยังไงนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวกุ้งก็จะงองอหดๆนะคะ เราก็ตักขึ้นเลย ตักขึ้นใส่ตะแกรงนะคะ พักไว้ก่อนค่ะ เอาไปตั้งรอสวยๆในจานได้เลยนะคะ นี่เลยหัวกุ้งสวยมากเลยค่ะ สีสดใสมาก น้ำมันยังร้อนๆนะคะ หลังจากตักกุ้งขึ้นค่ะ การก็จะเอาในส่วนของกระเทียมค่ะ ลงมาทอด นี่ความอร่อยอยู่ตรงนี้ค่ะ ใช้น้ำมันที่ทอดกุ้งนี่แหละค่ะ ทอดต่อ เจียวกระเทียมให้เหลืองกรอบเลยค่ะ ค่ะ เจียวไปได้สักพักเดาะเกลือนะคะ นิดนึงลงไป แบบนี้จ้า ค่ะ เหลืองประมาณนี้เราก็ใส่พริกนะคะ ที่เราหั่นใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ แซ่บแน่ เห็นไหม ใครเห็นแล้วแบบอุ้ยของการยังไม่แซ่บยังไม่สะใจใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ การยังจะไม่ให้มันกรอบในกระทะ ค่ะ การจะเร่งไฟแรงสุดเลยค่ะ ไล่น้ำมันนะ ตักขึ้นที่น้ำมันร้อนแบบร้อนจัดๆเลยอะแล้วก็รีบตักขึ้นต้องว่องนะคะ ต้องว่องต้องไวค่ะ ถึงจังหวะนี้ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวกระเทียมมันจะเหลืองกรอบเกินความจำเป็น เกินความต้องการมากเกินไป พอเวลาเอาขึ้นบนกระชอนแล้วนะคะ เราก็กระจายกระจายผึ่งๆแบบนี้ค่ะ มันจะได้มีความกรอบแบบทั่วถึงกันเนาะ นี่เห็นไหมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของพริกกับกระเทียมจ้า พักไว้ก่อนอีกเช่นกันจ้า ตามกุ้งไปเลยนะ เทน้ำมันออกนะคะ กระทะเราก็จะมาทำในส่วนของซอสน้ำปลาค่ะ ที่การผสมไว้เนาะปึ๊บกระทะร้อนค่ะ ใส่ นี่ความหอมมาอยู่ตรงนี้ อือหือกลิ่นน้ำปลาตีหน้านะคะ ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ ในการเคี่ยวซอสน้ำปลา เราจะเคี่ยวซอสน้ำปลาเนาะเอาไปราดบนกุ้งกัน อ่าเนี่ย ตอนที่ว่ามันยังไม่ได้ใช่ไหมมันจะไม่เกาะตะหลิวเลยก้นกระทะให้มีน้ำมันแบบเคลือบๆนิดๆนะ มันจะทำให้ตัวซอสน้ำปลาเนี่ย มันจะมีความน่ากิน เอาไฟอ่อนๆนะ ถ้าไฟแรงอ่ะ มันจะไปไหม้ขอบกระทะ หรือสังเกตฟองก็ได้ ถ้ามันยังไม่ได้ที่อ่ะ มันจะเป็นฟองฝอยๆๆๆๆอ่า ถ้ามันจะเริ่มได้ที่แล้วฟองมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น หรือฟองมันหยาบๆอ่ะ ฟองมันจะไม่ละเอียดนะ แต่การใช้วิธีการนี้ ตักขึ้นมาเทดู มันยังไม่เกาะ มันยังไม่เคลือบที่ตะหลิว นี่ไหม มันเริ่มแล้ว เริ่มเริ่มเกาะเกาะเกาะเห็นไหม จะมองเห็นปะ ถ้าทำเองจะรู้ว่ามันจะหนืดหนืดขึ้นมานะคะ เราจะไม่ให้เหนียวซะทีเดียวในกระทะ อ้าวเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เริ่มหนืดละ ปิดแก๊สจ้า นี่ค่ะ เท่านี้เองค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปราดบนตัวกุ้งกันนะคะ นี่ค่ะ การให้ชมความน่ากินของกุ้งก่อนนะ ข้อดีของกุ้งนิ่มอ่ะ เนื้อมันจะเยอะ เนื้อมันจะแบบว่าเต็มปากเต็มคำเลยเห็นปะนี่ไง เสร็จแล้วเราก็เอากุ้งอ่ะรอในจานสวยๆไว้เลยค่ะ น้ำซอสน้ำปลาที่เราทำเนาะ ราดลงไปจ้า บรรจงราดลงไปนะคะ นี่ เคลือบเคลือบเค็มๆหวานๆติดมั่งไม่ติดมั่ง อารมณ์เหมือนกินกล้วยฉาบฉาบน้ำตาลอ่ะ เออ สนุกเขาเรียกว่าสนุกในการกิน นี่ยังได้แบบนี้ ไอในส่วนของซอสน้ำปลาใครชอบเยอะนะทำได้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ นี่เลยค่ะ กระเทียมต้องเหลืองๆกรอบๆแบบนี้นะ สีแบบสวยๆอย่างนี้เลย โรยเลยค่ะ นี่ชอบมากชอบน้อยนะคะ จัดไปเลยจ้า ค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า นี่เลยนะคะ กุ้งทอดราดซอสน้ำปลาพริกกระเทียมกรอบๆกันค่ะ เนื้อกุ้งแบบแน่นๆ เต็มๆคำแบบนี้เลยจ้า จะกินที่ไหนไม่ได้นอกจากทำกินเองค่ะ นะจัดกันเลยค่ะ แบบจุกๆแบบนี้เลยค่ะนะข้าวสวยร้อนๆมาจัดเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ